ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์น้องปลื้มนะครับคุณภาวัฒน์บรรจงนะครับ สวัสดีครับน้องปลื้มครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้น้องปลื้มจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ นะครับจากประสบการณ์คุณปลื้มนะครับเล่นอะไรครับ
เกม
เล่นเกมจากอะไรครับ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์และอะไร
โทรศัพท์
และโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าเล่นนานๆแล้วทำให้เกิดอาการอะไรครับคุณปลื้ม
ปวดแสบปวดร้อน
ปวดแสบปวดร้อนตรงไหนครับ
ตา
ตากี่ข้าง
สองข้าง
สองข้างเลยเหรอครับโอเค ดู กี่ชั่วโมงครับถึงอาการถึงปวดแสบปวดร้อนครับ
หนึ่งชั่วโมง
ครับหนึ่งชั่วโมงแล้ววิธีแก้ไขทำยังไงครับคุณปลื้ม
ไปเล่นกีฬา
ครับไปเล่นกีฬาหยุดเล่นใช่ไหมครับ
หยุดเล่นเกม
หยุดเล่นเกมแล้วก็ไปเล่นอะไรครับ
ไปเล่นกับเพื่อน
กับเพื่อนเล่นอะไรอีก
ไปทำงานบ้านช่วยพ่อช่วยแม่
ครับครับ อาการที่คุณปลื้มเล่ามานะเกิดกับคุณปลื้มหรือยังครับ
เกิดแล้วครับ
เกิดแล้ววิธีแก้ก็คือทำยังไงครับ หยุด
หยุดเล่นเกม
โอเคครับถ้าคุณปลื้มจะบอกเพื่อนๆนะบอกว่ายังไงครับเตือนเพื่อนๆขอเตือนยังไงบอกเพื่อนยังไงครับ ฝากยังไง ฝากว่ายังไง
ฝากหยุดเล่นเกม
ครับไม่ให้เล่นเกมแล้วหันไปเล่นอะไรครับ
เล่นกีฬา
ครับอ่านหนังสือด้วยไหม
อ่านหนังสือด้วย
ครับหรือทำยังไงออกกำลังกายปั่นจักรยานได้ไหม
ได้
ครับ
แต่ห้ามตอนกลางคืนนี่แหละ
ครับกลางคืนเล่น
กลัวผีหลอก
ครับไม่ไปเล่นกลางคืนอันตรายนะครับเขาไม่เล่นหรอกกลางคืนก็อยู่บ้านนะครับ โอเคไหมครับคุณปลื้ม ตอนนี้อยู่บ้านทำอะไรบ้างแต่ละวันนะครับช่วยอะไร ที่บ้านช่วยงานอะไรบ้าง
บางทีก็กรอกน้ำ บางทีก็กวาดบ้าน
ครับ เก่งมากเลย แล้วเกี่ยวกับสัตว์อยู่บ้านมีสัตว์อะไรบ้าง สัตว์เลี้ยงนะครับ
หมากับแมว
หมากับแมวมี
แมวไปนู่นแล้วไปรู้
ครับ ครับครับมีไก่